สวัสดีนะครับผู้ที่อยากจะให้ผมตบเคียนทุกทกท่านกันด้วยตบเคียนแบบนี้แบบในวันนี้คุณอยู่กับผมเองอยากรังแกผู้อื่นเกมตมกี้นี้คุณผู้ชมผมนี่ครับไปเจอเกมนี้มาจิ t l e g e n d s นี่เป็นการอ่านออกเสียงตัว s ที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณก็ผมไปเจอคำภาษาอังกฤษที่มันมีตัว s ต่อท้ายเนี่ยอย่างคำนี้ก็ได้นะ coins นี่เป็นการอ่านออกเสียงนะครับกว่าว่าฝรั่งจะไม่รู้ว่าคำนั้นมันมีตัว s ต่อท้ายไงนี่ถือว่าเป็นการ pronounce ที่ถูกต้องเนาะรายละเอียดของเกมนี้เนี่ยเขานะครับจะให้เราครับผมยีดนะครับเจ้าตัวนูฟแล้วก็มอนสเตอร์ เพื่อที่เราจะได้บายอีพิกเวปอนลันช์ตัวเองไปยังชั้นบรรยากาศวัตเตอร์เฮกมีจักรวาลแล้วก็ลูกน้ำยุงลายสำรวจเกาะอื่นๆด้วยฟังฟังดูเป็นเกมแนวซิมูเลเตอร์นะเนี่ยแต่ผมเห็นว่าคอนเซปต์เกมนี้นะครับมันน่าสนใจดีเว้ยเย้นใครอยากใส่เดียวกูว่างนี่มันมีเจ้านูบวิ่งเต็มไปหมดเลยเว้ยววมันฟาดนูบกันอย่างนี้เลยเหรอวะโหแม่เกมโคตรเถื่อน หยุดเดี๋ยวนี้นะยึดว้าวเวดวัมันอึดมากเลยอะทําไมคนอื่นวันช็อตได้วะทําไมกูวันช็อตไม่ได้หยุดนะแกขโมยเงินชัดเกมดีนี่วาเกมดีซวยผิดคนผิดคนผิดคนเดี๋ยวเขาใช้ไม้ตีหัวกูกลับมานี่กูน็อกเลยนะครับไม่ไหวไม่ไหวอโอเคตรงนี้มันมีให้เราอัปเกรดนะครับหนึ่งคอยเพื่อเป็นการอัปเกรดอะไรวะเนี่ยลอนช เป็นการพุ่งตัวเหรออัปเกรดพาวเวอร์ดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็อัปเกรดเอ่อพาวเวอร์อีกแล้วก็อัปเกรดลอนช์ลอนช์นี่คือ,อยังไงอะกด E ค้างเพื่อเป็นการลอนช์อ๋อกด E โอเค E ค้างโอ้โหลอนช์ได้ตูดแมวมากคุณผู้ชมเราไม่ลอนช์ได้ไหมอะขอยังไม่ลอนช์ดีกว่าโอ้โห วาวเขาแม่งพุ่งตัวไปอย่างนั้นได้เลยเหรอว้าวเฮ้ยเกมดีนี่ว่าเกมดีเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างา <c oughs> อ่ะโอยกูยังกระจอกเกินไปนะครับเราต้องไล่ตีเจ้าหนูพวกนี้ก่อนเพื่อเป็นการเก็บเงินวันนี้เยอะนะเอะอม,มีแบบเงินคูณสองไหมเราจะได้เก็บเงินได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะในดูเกมพาสหน่อย โอ้หมอยก็เอ็กซ์ตร้ามันสามารถซื้อเงินได้ทันทีนะครับไม่มีการซื้อบูทเอ๊ะมีบูทด้วยนี่ว่าปะโถแต่มันต้องใช้เจมอ่ะนี่ซื้อบูทเลยอย่างละสินาทีอ่าใช้เจมเยอะมากไม่ไหวนี่เงินคูณสองอะอเป็นไงล่ะโน้นี่มันนุ๊์ของเราฮยาดอืมนี่เกมสนุกดีเกมไล่ตีคนอื่น ไล่ตีนูบนะครับแล้วก็ไปสำรวจเกาะใหม่อะไรประมาณ stop หยุด stop เฮ้ยทำไมกูวันช็อตได้เลยวะแสดงว่าบูทของผมมันมีอันไหนที่มันเพิ่มวันช็อตหรือเปล่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนตะกี้ไม่ได้อ่านด้วยนี่ไงมันคูณยีดพาวเวอร์เข้าไปคูณ1ิครับคุณผู้ชมเปลี่ยนไม้ได้ไหมเปลี่ยนไม้ได้ไหมนุ่นน่นนุ่นตรงนั้น,น,นเราสามารถเปลี่ยนไม้ได้หยุดเดี๋ยวนี้จะไปไหนฮะให้กูเปลี่ยนไม้ก่อนโอ้โหนกาจะเปลี่ยนไม้ได้กูต้อง มีค่าร้อนพอสมควรเลยนะีมันถึงไหมอ่ะมันไม่ถึงมันไม่ถึงคุณผู้ชมมันไม่ถึงนะครับโคตรสุดเซ็งเลยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยชายนี่นูบเออฮูค่าทีได้20บาทแสดงว่ามันมีตัวนูแบบแร่ๆอยู่ว่าคุณผู้ชมนานๆมันน่าจะสุ่มเกิดมาทีนึงอะไรประมาณนี้แต่เงินเราก็มีเยอะแล้วนะเอาละเดี๋ยวไปอัปเกรดไม้ก่อนคอยจัดไปได้คอยมาเยอะมากเลย นึงนะถึงถึถึงถึงถ,งถงต้องหันดีๆต้องหันดีๆไปอ่าได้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 ได,ได้กูลืมไปเงินกูลเลยหกบานนี่เราได้เงินเพิ่มได้ยังไงวะก็ไม่รู้เหมือนกันได้จากการคูณเหรอไม่ได้จากการที่เราอัพค่าพาวเวอร์เยอะๆหรือเปล่าอ่าโอเคผมคิดว่าได้เวลาไปอีกเกาะหนึ่งแล้วมั้งฮึบโอเค ไปเกินว้ยเออประมาณนี้เออสต็อปดืดโน้แ no! <c oughs> <c oughs> ม่งตกไปต่อหน้าต่อตากูเลยวิเกมนี้ยาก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 ,ยาก,ยาก,ยากอยู่นะโอ้โหเทพเกินมากะชาเล่นเกมไหนไม่งกดเทพหมดเลย God skill Epic skill God no อย่างนั้นต้องมาตรงนี้ก่อนไหมปลดล็อกที่เทเลพอร์ตฮึอาโอเคโอเคโอเคน่าจะปลดล็อกแล้วมั้งนี่อะไรเนี่ยซอมบี้ครับผมเลเบลเท่าไหร่วะ100 100หโอ้โอ้โหไม่ไอ้เจ้าหมอนี่มึงหลอยก,กูหมดเลยคุณผู้ชมเจ้าหมอนี่ลาดกดกุยดูดิมันวัน็อดทุกตัวเลยแล้วผมต้องตีประมาณสองครั้งถึงจะได้เงินร้อยาบเจ็บมันมีการตีกูด้วย แอ่แอ่เอ่แอ,อ,อ่อากาดจะตายจุดสต๊อปสงสัยผมคิดว่าผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอาวุธของผมละเนื่องจากอาวุธของผมนะครับมันไม่สามารถวันช็อตจดซอมบีพวกนี้ได้แต่ถามว่าเราได้เงินเยอะไหมได้เงินเยอะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูเงินที่เราได้ดิเนี่ยผมได้มาเป็นพันแล้วเนี่ย อันนี้เหรอไม่กวาดกระจอกเกินไปซื้อไม้พายได้ไหมไม้พาย500แไม่งมึงต้องปลดล็อกเป็นแต่ละอันแต่ละอันก่อนไม่นะดูดโอ้โหได้ไม้พายมาแล้วคุณผ,ผู้ชมเดสอยวไเวลาอัพเกรดโหใช้เงินเยอะนะเนี่ยเพิ่มข้าลนช์พาวเวอร์เพิ่มดาเมจแล้วกดอัพเกรดอะไรไม่ได้อีกละ เอาละเดี๋ยวผมอยากจะรู้นะครับว่าเราสามารถเทเลพอร์ตไปยังเกาะซอมบี้ได้หรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้ไปฟาร์มตรงนั้นนะครับเกมแม่งดีจังเลยแล้วตะกี้ฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอต้องเสียงเงิน1 000, นึ่งพันเนี่ยหนึ่นว่าจะปลดล็อกได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเจมเน่เงินไม่พอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องทําสิ่งนี้อะพอใจแล้วยังนี่มาได้แล้วโอ้โหทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนี่ครับเป็นเงินเป็นทองหมดเลยมานี่มานี่มานี่เออกูวันช็อตได้ละ นี่แล้วมันกระเด็นแบบไกลด้วยนะชึบดูดิกระเด็นไกลด้วยโอ้แม่งตีทีนึงออกนอกแมปเลยอเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เกมสนุกเกมสนุกไงเกมสนุกคุณผ,ผู้ชมคิดว่าเราโหดเกินไปที่จะอยู่ที่นี่แล้วไหมเอาจริงๆผมอยากจะไปพ v p กับคนอื่นนะครับผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะมี PVP ว่ะคราวนี้นี่ผมอยากจะรู้ไว้ว่าเราจะไปที่ต่อไปมาอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่า ลองไปทางนี้ดูดีกว่าไหมซืโอ No Oh my god Yes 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 oh! มัจะไปไหนได้ต่อวะเนี่ย Oh my god กูไม่สนกูนจะกลับมาที่เดิมงั้นเราไปไกลถึงตรงนั้นดีกว่าไกลดีครับคุณผู้ชม Wow n โอ้แม่งเกือบตกประตูเอ้ยมันไกลมากเลยอะ โอ้โอ้ What the heck is that dude? โอเคมึงเอาเงินกูนไปกูไม่แคร์นู่นนู่นนู่นนนผมเห็นเกาะใหม่แล้วปึ๊บโอเคน่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วมั้งตรงนู้นแม่งมีแวร์วู๊ปด้วยเหรอวะนี่เป็นแวร์บูยชวิงถึงแล้วแวร์วู๊ปมาเต็มเลยเรื่มห้าร้อยซาเบิดวัดฮ้ยมันไม่วันช็อตไม่ไม่วันชอ็อตต้องสองชอ็อต แต่เอาจร,จริงเจ้าพวกนี้มันตีเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถ้าพูดกันตรงตรงแถมมันให้เงินเราเยอะมากผมชอบมากเลยถ้าเราตีมันตกไปแล้วเนี่ยผมอยากรู้ว่าเราได้เงินหรือเปล่าอย่างไอตัวเลือดเต็มอย่างเงี้ยไม่ได้เงินเว้ยมันต้องตีให้ตายอะ่ะมันมีบางตัวเราแบบยิชมันออกของแมพอะแล้วเราก็ไม่ได้เงินน่ะเนี่ยอย่างตัวนี้โอเคเกือบไม่ได้เงินแล้วไงกูอ่าโอเคนะโอเคนะลงไป กูไม่ได้เงินเว้ยผมคิดว่ามันได้เวลานะครับที่เราจะเทเลพอร์ตกับบ้านก่อนใช้ท่อเลยท่อเหล็กคุณผู้ชมครับปรับทีหัวแตกเนี้ยคราวนี้ตามทฤษฎีผมจะต้องวันช็อตได้ละโอเควันช็อตได้อะอย่างนี้อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อเอออย่างงี้เดี๋ยววะผมคิดว่าเกาะนี้มันง่ายเกินไปแล้วอะ จะไปก็ต้องไปเกาะอ,อื่นนะครับเกาะน,นี้มันถือว่าได้เงินน้อยเงินไปสำหรับ,บเราแะจะพวกกระจกพวกนี้มันทําอะไรกูไม่ได้กระโปกบางทีเราจาเป็นที่จะต้องไปเกาะที่แบบไกลโพสเลยคุณผ,ผู้ชมไกลโพสเลยนึกออกไหมวิบในไหนก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะโชว์นะครับว่าผมนั้นแข็งแกร่ง,ข,งขนาดไหนเว้ยถ้าเรากด E ค้างครับคุณผู้ชม E ค้างเว้ยโอ้โอ้โกดไกลเลยว้าวโอ้แม่งลนดิ้งโอ้ my god ยากยากอันนี้ยากมากคุณผู้ชมกูจะไปแม่งให้แบบสุดขอบจัก,กรวาลตรงนี้ดูอะอยากรู้ว่ามันมีเมืองใหม่ไหมวูวูโหดูดูแล้วไม่น่ามีนะครับคุณผู้ชมที่แบบเกาะใหญ่ๆจริงๆอ่ะมีแค่หนึ่งสองแล้วก็สามเราน่าจะไปมาครบหมดแล้วมั้งไม่รู้อันนี้คือดาเอาดาวเอาคุณผู้ชมแต่เอาเป็นว่าคลิปของวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับเป็นเกมที่แม่งสนุกดีสนุกมาก